ได้
โอเค
ข้างหน้าก็ได้ ไอ้ บ้านที่เป็นชั้นๆนะต้นไม้ตัดเป็นชั้นๆนะฮะ เนี่ยฮะเข้าแล้ววนเอา มันนุ่มดีไหม ไปเลย รู้สึกยังไงครับเนี่ย
ครับรู้สึกว่ามันมันดีกว่าเดิม
แตกต่างเลยนะ ส่งไปเลยฮะร้อยปลายๆเลยร้อยปลาย ร้อยปลาย แล้วค่อยแตะเบรก เดี๋ยวผมจะบอกว่าแตะตรงไหนอันนี้ขาขึ้นขึ้นไปเลยฮะส่งไปเลย เบรกครับ จะลอง เอ บี เอส หน่อยไหม
ไม่ลองก็ได้
<laughs> ไม่ลองก็ได้นะผมชอบท้านะ <laughs> อันนี้ต้องเปลี่ยนมุมมองนะต้องเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนมุมมองเราจะได้ไม่เบื่อตารถเรา เพราะว่ารุ่นใหม่เขาโฉมใหม่ อะไรอะ ประเภทเขาเรียกว่าอะไรนะอันนั้นก็ออก
ทีอีสีดำก็ได้มั้งครับถูกหน่อย
ได้ฮะ จี อี ได้สีอะไรก็ได้
สีทองมันแพงอยู่เนาะ
ไม่นะรู้สึกว่าสีสีดำสีน้ำเงินจะแพงกว่าไม่ใช่เหรอ
เป็นลูกชายผมบอก
เหรอฮะ
ไอ้สีดำถูก
เหรอ
ถ้าเป็นสี
ยี่ห้อนะฮะมันจะมีอยู่สามยี่ห้อ ของโปรแม็กซื้อของโปรแม็กฮะ โปรแม็ก เอ็ม เค เอส พี พี สามยี่ห้อนี้ฮะ เบรกใหญ่ใส่ได้สบายแต่ของเราใส่เบรกไปแล้วปุ๊บเราไปวัดได้เลยไปวัดที่ร้านเลยใส่ได้ไหมใส่ได้ค่อยใส่ยางใส่ไม่ได้เราก็ไม่ใส่ยาง อืมมันเป็นต่อตรงนี้
ถอดแม็กเปล่าใส่ก่อนเลย
ใช่ฮะทดสอบ สวัสดีครับทุกทุกท่านสวัสดีวันเสาร์วันสบายๆสวัสดีครับเสี่ย โอ โอพานเออ โอโอพาน โอพรเสียสุวรรณเสีย จิรายุทธเสียสุภชัย เสียที ที่ที่คลัต ที่ปัญญา เสีย บรรพตเสีย จิตรกรชัยเสียสุนทร เสียอาร์ตสวัสดีครับ เสีย ทศ
ไปอีกซอยเนาะ
เสียโต้ครับ ซอยเนี้ยหรือว่าจะลองอีกรอบหนึ่ง
ไม่เอาละ
ไม่เอาแล้วนะ เสียหนุ่มสวัสดีครับเสีย พงธรสวัสดีครับ ก็เป็น New Fortuner ตัวแรกปีหนึ่งหก ใส่ สิบแปด แซด หน้าหลัง จานเป็น Delios จานเป็น Delios ตอนนี้ จาน Delios ตอนนี้เล่นได้ฮะ ราคาไม่แรงลดลงมาแล้ว มีโปรสวัสดีครับเสียธนัท เสีย นิว ก็อันนี้เป็น New Fortuner ตัวปีหนึ่งหก สองจุดแปด มาจากเชียงใหม่ อำเภอ
สันป่าตอง
สันป่าตองโหผมนี่ไม่น่าแก่เลยนะ ลุงนี่ไม่แก่ เนี่ยฟังเมื่อกี้นี้เอง ผมเคยอยู่อำเภอฝางเคยไปยะการยะงาน <laughs>
ยังมาฟังเหนือรู้เรื่องหรอก
รู้ฮะห้ามนินทา
น่าดีนะ
<laughs> ห้ามนินทา ห้ามนินทาอู้กำเมืองนินทาไม่ได้ <laughs> คือแต่นี้แต่แต่ลืมหมดแล้วนะเดี๋ยวนี้พูดไม่ค่อยได้แล้ว
แต่ฟังฟังฟังได้
อ่าฟังรู้เรื่องฮะฟังได้ฟังได้อยู่แต่ก็ทางเหนือนี่
แต่ก็ยัง
กำเมืองนี่มันเยอะเหลือเกินนะ เออ อะไรนะ มีทั้งพวนมีทั้งอะไรต่ออะไรเยอะแยะใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นมัน แต่ถ้าฟังอะมันมันไม่หนีกันนะฮะ
เท่านี้เนาะ
ครับใช่ครับ สวัสดีครับเสียนรพงษ์เสียเอ็ดดี้สวัสดีครับ สวัสดีครับเสีย เอ็น พี สวัสดีทุกๆท่านที่เอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนามฮะขอบพระคุณครับทุกๆท่านที่รับชม เดี๋ยวเราดูกันฮะรถคันนี้ยังธรรมดา ยังธรรมดาแต่ไม่ลึกๆแล้วไม่ธรรมดาต่อต่อตัวคันขาวเลยครับ บทสรุปเป็นยังไงครับ
ใช้ได้เลยครับ
คุ้มไหม
คุ้มครับ
คุ้มกับที่ รอแล้วก็คุ้มกับที่ขับรถมาเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> แค่นี้พอละอืม ถ้ายังไงอย่าลืมนะฮะมีธุระมากรุงเทพก็แวะเข้ามา แล้วก็ แล้วก็เอ่อทุกๆสองหมื่นโลต้องเช็คครั้งหนึ่ง มามาเช็คที่ผมเลยแต่ถ้าไม่มาไม่ว่างมาก็ดูผ้าเบรกว่าหนาเท่าไหนแค่ไหนอะไรยังไง
ครับ
เพราะว่าถ้าผ้าเบรกหมดนี่จานกับเพจผ้าเบรกนี่มันเล่นกันกระจุยเลยฮะ
โอเค
อ่าครับขอบพระคุณมากครับที่วางใจครับ
ครับครับ
สวัสดีครับเสี่ยทรงพล เสี่ย โอนิสุกะ
ครับ แต่ยังไม่ได้เลขไอ้ตัวเลขน้ำมัน
เสี่ยวิชาญสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีอีกครั้งหนึ่งฮะทุกๆท่านทั้งที่ยังไม่เอ่ยนามและเอ่ยนาม ล้อยังเป็น อาร์ จี อาร์ อะไรนะ อาร์ ที ไอ ยังไม่เต็มหน้าเลย ยังไม่เต็มหน้าเลย ยังไปได้อีกเยอะยังมีอีกเยอะ เช็คเบรกมือฮะ ยังอีกยังอีกยังได้อยู่ ครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่รับชม สวัสดีครับเสี่ย รัตนกรเสี่ยธนัท ชุดดิสเบรกพาโดหลัง ติดตั้งสามชั่วโมงฮะ ถ้างานไม่แน่นนะ ถ้างานแน่นก็จะช้าหน่อย คันนี้ เนี่ยฮะ คันนี้เป็นตัวนิวคาเยน ปั๊มเล็กฮะมาเปลี่ยนปั๊มใหม่ ปั๊มเล็กผ้าเบรกเล็ก เปลี่ยนปั๊มเกียร์จานเปลี่ยนผ้าเบรก ปั๊มหลังลูกสูบก็จะเล็ก เปลี่ยนปั๊มใหม่เอาพาโดใส่ พาโด จานเขาใช้ ดี บี เอ มาแล้ว ยังไม่พอ เนี่ยฮะเป็นแบบนี้คันนี้ใส่ใหม่ ติดตั้งประมาณสามชั่วโมงบวกลบอะครับ เสี่ยธนัทสามชั่วโมงบวกลบฮะจุดยึด ข้างในให้ดูฮะ ไม่มีอะไรที่ซ่อนเร้น สวัสดีครับเสี่ยวิชรุตเสี่ย ตาบีกับยายอ้อสวัสดีครับเสี่ยวิรัตสวัสดีครับเสี่ยประเสริฐสวัสดีครับเสี่ยบอยสวัสดีครับ เสี่ย มงคลศักดิ์ สวัสดีครับเสี่ยณรงค์สวัสดีครับเสี่ยประยุทธ์เออเสี่ยชายุทธสวัสดีครับ ไป test มาคันนี้ มาจากเชียงใหม่ กระเป๋าเดินทางเยอะ <laughs> ครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ เอาไว้ชมกันใหม่ครับ เป็นจานเดลิออส สวัสดีครับเสี่ยนัท นัทผลิตสวัสดีครับ สวัสดีครับเสี่ยณรงค์ เป็นคาเยน สิบแปด แซด หน้าหลัง อันนี้ทำเบรกก่อนเดี๋ยวล้อไปเปลี่ยนอีกแน่เลยเพราะล้อ รุ่นนี้ ใช้ตั้งแต่ Fortuner ออกใหม่ๆเลย ครับขอบพระคุณครับทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ขอไลค์ผมนี้ขอแชร์ให้ผมหน่อย ขอบพระคุณครับ